หนูรักแม่ เรื่องและภาพ ลำภูแสงลบ หูหนูอยู่ไหน มีไว้ใช้ฟัง เสียงร้องเรียกดัง ฟังซิเสียงใคร หูอยู่นี่ มีไว้ฟังเสียง ตาหนูอยู่ไหน มีไว้มองไป ดูสิเห็นไหม นั่นใครเดินมา ตาอยู่นี่ มีไว้มองดู ปากหนูอยู่ไหน ใช้เรียกแม่จ๋า พูดเพราะจริงหนา วาจาอ่อนหวาน ปากอยู่นี่ มีไว้พูดเพราะเพราะและใช้กินอาหารด้วยนะ เท้าหนูอยู่ไหน รีบเดินไปหา ก้าวไปข้างหน้า หาแม่เร็วพลัน เท้าอยู่นี่ มีไว้เดิน หรือวิ่งก็ได้ แต่ระวังหกล้มนะจ๊ะ มือหนูอยู่ไหน ใช้ถือดอกไม้ แล้วกอดแม่ไว้ ซุกในอกนั่น มืออยู่นี่ มีไว้จับและโอบกอด จมูกหนูอยู่ไหน ใช้หอมแก้มแม่ ชื่นใจแน่แท้ รักแม่ทุกวัน จมูกอยู่นี่ มีไว้ดมกลิ่นและใช้หายใจ ที่สำคัญ ใช้หอมแก้มแม่ด้วยนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนหน่วยวันแม่อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนหน่วย วันแม่ค่ะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนหน่วยวันแม่ เอ๊ะทำไมสัปดาห์นี้ถึงได้เรียนหน่วยวันแม่นะ เพราะว่าอะไรคะใครรู้บ้าง เพราะว่าใกล้จะถึงวันแม่แล้วนั่นเองอ่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าวันแม่เนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่นะ ไหนใครทราบบ้าง ไหนใครทราบลองบอกคุณครูมาสิคะ ไหนลองกระซิบบอกคุณครูหน่อย วันแม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะลูก ใครรู้บ้างคะ เอ๊ะเดือนสิงหาคมวันที่เท่าไหร่นะวันแม่นะคะจะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมอ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูลูก สิบสอง สิงหาคมอ่ะวันแม่นะคะจะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีนะคะ เอ๊ะทำไมวันที่ สิบสอง สิงหาคมถึงเป็นวันแม่นะ ใครรู้บ้างคะอ่ะมีเด็กๆคนไหนทราบบ้างไหมคะ ว่าทำไมวันที่ สิบสอง สิงหาคมเนี่ยถึงเป็นวันแม่ เออถ้ายังไม่ทราบนะคะ คุณครูจะเล่าให้ฟังว่าวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีนะคะ ก็จะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า นะคะ หรือเราจะเรียกง่ายๆก็คือเป็นวันเกิดของพระบรมราชินีนาถของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ หรือเป็นมารดาหรือเป็นคุณแม่ของในหลวงรัชกาลปัจจุบันนั่นเองนะคะ เขาจึงตั้งวันที่ สิบสอง สิงหาเนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาติของทุกๆปีนะคะ เด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ทำไมวันที่ สิบสอง สิงหาถึงเป็นวันแม่แห่งชาติ เพราะเป็นวันอะไรคะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาหรือวันเกิดของพระราชินีในรัชกาลที่ เก้า นั่นเองนะคะลูก เอ๊ะ แล้วเด็กๆพอจะทราบไหมคะ ว่าสัญลักษณ์ประจำวันแม่เนี่ยคืออะไร คุณครูว่าเด็กๆหลายคนต้องเคยเรียนมาแล้วแน่ๆเลย ว่าสัญลักษณ์ประจำวันแม่เนี่ยคืออะไรนะคะลูก ดอกอะไรนะสีขาวๆ มีกลิ่นหอมๆ มีใบสีเขียว อ่า ใครพอจะเดาได้บ้างคะ เป็นอะไรลูก อ่ะ คือดอกมะลินั่นเองนะคะ ดอกมะลิเราเอามาไหว้คุณแม่ แสดงถึงอะไรคะลูก ดอกมะลิมีสีอะไรนะคะ มีสีขาวใช่ไหม ดอกมะลิจะแสดงถึงความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ที่แม่มีต่อลูกและก็ลูกมีต่อแม่นั่นเองนะคะ เขาจึงใช้ดอกมะลิเนี่ยเป็นตัวแทนหรือเป็นสัญลักษณ์ประจำวันแม่นั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้ววันแม่เนี่ยเด็กๆว่าเราควรปฏิบัติตนยังไงคะ อ่า จะต้องเป็นเด็กอะไรคะ จะต้องเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีของคุณแม่นะคะ เราไม่ใช่เป็นเด็กดีเฉพาะวันแม่ใช่ไหมคะลูก เด็กๆเป็นเด็กดีทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า ลูกๆครูอิฟเนี่ยเป็นเด็กดีทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมลูก ไม่ได้เป็นเด็กดีเฉพาะวันแม่เนาะใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ว่าวันแม่เนี่ยจะมีความพิเศษนิดนึง เพราะว่าเราจะได้ทำไมคะ เราจะได้กราบคุณแม่ด้วยนะคะ นอกจากเราจะแสดงความรักแล้วนะคะ เรายังได้ทำความเคารพแม่ด้วย ด้วยการทำไมคะ ด้วยการกราบคุณแม่นั่นเองนะคะ เราก็จะเอาพวงมาลัยดอกมะลิไปไหว้คุณแม่ไปกราบคุณแม่ หรือว่าปฏิบัติตนเป็นเด็กดี เช่น เด็กดียังไงบ้างคะลูก คุณแม่สั่งอะไรนะคะ คุณแม่บอกอะไรเด็กๆก็ต้องทำไมคะ เด็กๆก็ต้องเชื่อฟังคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่บอกว่าช่วยคุณแม่ล้างจานหน่อยได้ไหม เด็กๆทำไงดีคะ อ่า เด็กๆก็ไปช่วยคุณแม่ล้างจาน คุณแม่บอกว่า อ้า เด็กๆทำการบ้านด้วยค่ะ ลูกทำการบ้านด้วยค่ะ เด็กๆก็ต้องทำไมคะ เด็กๆก็ต้องทำการบ้านด้วยนะคะ การเชื่อฟังคุณแม่ก็เป็นเด็กดีอย่างหนึ่งนะคะลูก เป็นเด็กดีเป็นคนดีแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมแสดงความรักต่อคุณแม่ด้วย นำอะไรคะ นำดอกมะลินะคะ ไปไหว้คุณแม่ด้วย หรือว่านำการ์ดไปไหว้คุณแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการ์ดไหว้คุณแม่ดีไหมคะ พอเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนำไปไหว้คุณแม่ด้วยนะคะ เด็กๆอย่าดังไปนะ เราจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะคะ เราจะรู้กันแค่คุณครูกับเด็กๆเท่านั้น โอเคไหมคะ คุณแม่จะยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ พรุ่งนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ พรุ่งนี้เราจะมาทำการ์ดวันแม่กัน เราจะเก็บไว้เป็นความลับของคุณครูกับของเด็กๆสัญญาไหมคะ โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการ์ดไปไหว้คุณแม่กันนะคะ ทำการ์ดแล้วเด็กๆก็อย่าลืมเป็นเด็กดีด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย ไหนเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบว่าวันแม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะ ใครจำได้ สิบอะไรนะ สิบสอง สิงหาคมนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงตั้งวันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นวันแม่นะคะลูก เพราะว่าเป็นวันเกิดของใครคะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาหรือวันเกิดของของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านะคะ หรือเป็นมารดาหรือเป็นคุณแม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองนะคะลูก นอกจากว่าเราจะรู้แล้ววันที่ สิบสอง สิงหาคมเนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาติ สัญลักษณ์ประจำวันแม่แห่งชาติคืออะไรนะคะลูก คืออะไรคะ คือดอกมะลินั่นเองนะคะ นอกจากดอกมะลิแล้วเป็นวันแม่แห่งชาติแล้วเด็กๆจะต้องเป็นอะไรคะ เป็นเด็กดี เป็นคุณ เป็นคนดีนะคะ เชื่อฟังคุณแม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมวันที่ สิบสอง สิงหาคม โรงเรียนปิด คุณครูก็จะไม่ส่งคลิปให้เด็กๆ อ่า ดีไหมคะ ให้เด็กๆเนี่ยหยุดพักหนึ่งวัน ให้ไปทำความเคารพคุณแม่ ให้ไปกราบไหว้คุณแม่ โอเคไหมคะลูกโอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำการ์ดกัน อย่าลืมเก็บไว้เป็นความลับด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ เจอกันพรุ่งนี้เตรียมทำการ์ดนะคะ